สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนคุยข่าวกับดิฉันหทัยการนาดีค่ะติดตามรับชมได้นะคะรวมถึงช่องทางออนไลน์ค่ะติดตามย้อนหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะคนคุยข่าวค่ะเรามาดูเรื่องที่น่าสนใจกันค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้การรักษาพี่น้องประชาชนนะคะโดยอย่างที่เห็นทางด้านหลังนี้นะคะครม.อนุมัติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะคะเรื่องอะไรนี่เลยค่ะรถที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นรถที่ใช้ในการรักษาโรคอัมพาตเคลื่อนที่นะคะตอนนี้มีการนำร่องแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเตรียมที่จะนำมารักษาผู้ป่วยโรคอัมพาตก็คือไม่ต้องเดินทางเพื่อที่จะไปตามสถานโรงพยาบาลก็คืออย่างที่ทราบเนอะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเดินทางไปโรงพยาบาลในการรักษาเนี่ยบางครั้งอาจจะติดขัดทั้งในเรื่องของความสะดวกในการเดินทางสำหรับผู้ป่วยที่เป็นอัมพาตนะคะรวมไปถึงในเรื่องของเวลาในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะตอนนี้มีการนำร่องสำหรับที่จะนำมาใช้ในการรักษาให้กับพี่น้องประชาชนเดินหน้านำร่องตอนนี้นะคะอยู่ที่ ห้า จังหวัดด้วยกันนะคะก็จะเป็นทางภาคอีสาน สาม จังหวัดภาคใต้หนึ่งแล้วก็ภาคตะวันออกหนึ่งมาดูข้อมูลกันค่ะ สำหรับ การอนุมัติงบประมาณครั้งนี้นะคะทางคณะรัฐมนตรีค่ะก็ได้มีการประกาศออกมานะคะมีการประชุมกันไปนะคะเมื่อประมาณช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็อนุมัติเคาะออกมาเลยเป็นงบกลางค่ะงบกลางของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางนี้นะคะที่จะนำมาใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า ล้านบาทใช้ทำอะไรใช้ในเรื่องของการจ่ายเงินสำรองจ่ายกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นถามว่าอันนี้รถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องจำเป็นนะคะที่สามารถนำมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการเข้าถึงสวัสดิการของทางภาครัฐให้มารักษา นะคะ ไปถึงบ้านเลยเดินทางเนี่ยไปในแต่ละจังหวัดนะคะ ซึ่งรถคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นการดำเนินโครงการที่ใช้ในการรักษาโรคอัมพาตนะคะ บางคนเนี่ยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตก เส้นเลือดในสมองตีบนะคะ แล้วก็เรื่องเอ่อโรคอัมพาตที่เกิดขึ้นต่อเนื่องนะคะ อันนี้แหละก็จะเป็นโครงการที่ใช้ในการเอ่อ รักษาครั้งนี้เลย เป็นการรถเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติด้วยในโครงการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาอย่างที่บอกเลยนะคะ ก็คือว่าการเข้าถึงการรักษาของสถานพยาบาลในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็จะมีข้อจำกัดทั้งในเรื่องของการเดินทางเองก็ดีนะคะและข้อจำกัดในเรื่องของเงินบางคนสามารถที่จะบางทีเดินเดินทางไปเงินไม่พอนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางเวลาที่จะต้องใช้นะคะ คราวนี้ใครที่ป่วยนะคะ เป็นโรคอัมพาตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันต่างๆ ที่จะทำให้จะต้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยนะคะ ที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงบริการได้เร็วยิ่งขึ้นถามว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่ครม.อนุมัติเนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ครอบคลุมทั่วประเทศไทย คือภาพรวมของโครงการนี้จะครอบคลุมทั่วประเทศนะคะ แต่ว่าในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ครม.อนุมัติออกมานะคะ จะมีการจัดสรรรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ตรงนี้ค่ะ อยู่ที่ ห้า คันนะคะ ในการให้บริการของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมี ห้า แห่งด้วยกันนะคะ เมื่อกี้บอกว่ามีอีสานสามเนอะ ก็จะมีหนองคายค่ะ สกลนครนะคะ มีอุบลราชธานี ภาคตะวันออกนะคะ สระแก้วค่ะ รวมไปถึงทางภาคใต้ก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานี อันนี้ทั้งหมด ห้า แห่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่นำร่องก่อน ซึ่งเป็นพื้นที่ในการให้บริการในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะคะ อ่ะต่อมาหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นโครงการนำร่องนะคะ ซึ่งดำเนินการโดยมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เสนอโดยกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่รู้จักกันก็คือกระทรวงอวนั่นเองนะคะ ก็มีการเสนอขึ้นมานะคะ แล้วก็ครม.อนุมัติก็เตรียมได้ใช้กันในโครงการนำร่อง ถามว่าดีอย่างไรนะคะ ผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่เด่นชัดหมายถึงการที่มีรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เนี่ยที่เห็นเห็นเลยนั่นก็คือในเรื่องของการเดินทางนี่ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นจากโรคสมองเอ่อหลอดเลือดสมองเฉียบพลันนะคะ ลดเวลารักษาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าเยอะนะคุณผู้ชมค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเนื่องจากว่า เรื่องของหลอดเลือดสมองเฉียบพลันต่างๆ ถ้ารักษาได้ไม่ทันท่วงทีเนี่ยโอกาสที่จะเสี่ยงในเรื่องของการเสียชีวิตก็เกิดขึ้นได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลดการรักษาได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างดีเลยนะคะ รวมถึงเพิ่มโอกาสได้รับยาสลายลิ่มเลือดนะคะ การเปิดหลอดเลือดด้วยสายสวนสามเท่านะคะ ก็คือมีโอกาสในเรื่องของการได้รับยาสลายลิ่มเลือดเร็วขึ้นนะคะ การเปิดหลอดเลือดด้วยการด้วยสายสวนเนี่ยก็เร็วขึ้นด้วย เนื่องจากว่าบนรถที่รักษาคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์เพียงพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเลยทีเดียวค่ะ ก็คือไปถึงในจุดบริเวณที่รักษานะคะ แล้วก็รักษาทันทีโดยไม่ต้องเดินทางไกลไปในโรงพยาบาลที่อาจจะต้องมีการรอคิวนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยบางพื้นที่อุปกรณ์ยังไม่ครบนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็บอกได้ว่าเป็นการลดความพิการได้สูงขึ้นถึง สอง เท่า เทียบกับการรักษาโดยทั่วไป ความพิการเกิดจากการรักษาที่ไม่ทัน การไปหาหมอที่ไม่ทันนะคะ หรือการเข้ารับการบริการที่ยังไม่ทันเวลา เรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง เรื่องระยะเวลาในการที่จะมีโอกาสในการรักษาหรือว่าหายหรือว่าเป็นได้น้อยลงค่ะ เขาจะมีระยะเวลาของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิ่งรอนานโอกาสที่จะเกิดขึ้นหรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตถาวรก็จะนานก็จะเป็นได้เร็วขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการลดความพิการค่ะ ได้มากถึง สอง เท่าเลย ถ้าเทียบกับการรักษาจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของงบประมาณที่ครม.เคาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อนุมัติเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านค่ะ เดินหน้ารถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ อันนี้นำร่อง ห้า แห่งแต่ต่อไปนะคะ ก็จะมีเพิ่มอีก สิบหก แห่งนะคะ ในระยะของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยนะคะ อ่ะ เรื่องต่อไป อ่า เรื่องของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คนค่ะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ โรคแอนแทรกซ์นะคะ โรคแอนแทรกซ์เนี่ยเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์ไปสู่คน แต่ไม่ได้ติดต่อจากคนสู่คน เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องบอกว่าอย่ากังวลนะคะ โรคนี้คนกับคนไม่ได้ติดต่อกันนะคะ เรามาดูวิธีการสังเกตอาการและวิธีการป้องกันสำหรับโรคนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้บางพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเขามีการระบาดเกิดขึ้น หลายคนอาจจะวิตกกังวลว่าโรคนี้เนี่ยถ้าเราไปเจอคนที่เขาเป็นโรคแอนแทรกเราจะติดไหมอ่ะมีความกังวลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นดูข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับโรคนี้กันก่อนนะคุณผู้ชมคะโรคแอนแทรกซ์นะคะจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียค่ะ เชื้อแบคทีเรียนี้นะคะมีชื่อว่า Bacillus anthracis บาซิลัสแอนทราซิสนะคะ เป็นเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคแอนแทรกซ์นะคะ ถามว่าเกิดได้ง่ายไหม บางครั้งเนี่ยก็จะเกิดในพื้นที่ที่เหมาะสมกับการก่อให้เกิดโรค เช่น พื้นที่ที่มีความชื้น มีสปอร์จากเชื้อโรคนะคะอ่ะต่อมาพบได้ที่ไหนบ้าง ก็จะพบในธรรมชาติทั่วๆไปเลยนะคะ เช่น พบในธรรมชาติที่มีดินเยอะๆนะคะ มีน้ำเยอะๆ นั่นคือหมายถึงพื้นที่ที่มีความชื้นมากนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เกิดซากสัตว์ที่ตายแล้วทับถมสุมกันอยู่ ทำให้เกิดเชื้อโรค เกิดสปอร์ของโรค ใครที่ทำงานหรือว่าไปสัมผัสสัตว์นะคะ ที่ตายไปแล้วหรือว่าทานที่แบบทานสัตว์สุกๆดิบๆนะคะ ที่มีโรคนี้อยู่ หรือว่าไปสัมผัสสัตว์ที่ตายแล้วเกิดบาดแผลที่เข้าตัวอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการติดโรคได้ในพื้นที่ที่มีความชื้นสูงนะคะ ต่อมานะคะ สปอร์ของเชื้อค่ะ มีความทนทานสูงมากนะคะ อยู่ได้นานนี่ อยู่ได้นานนานหลายสิบปีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสปอร์ของตัวเชื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนะคะ ก็ต้องมีการระวัง แต่ ข้อมูลนี้นะคะ ข้อสี่ค่ะ ไม่มีข้อมูลการติดต่อจากสัตว์สู่คนอ่ะขออภัยค่ะ ไม่มีข้อมูลการติดต่อจากคนสู่คน เพราะเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนเท่านั้น ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่มีคนเกิดโรคระบาดขึ้นมานะคะ มีคนป่วย มีคนติดเนี่ย แล้วเราอยู่ข้างๆ หรือว่าทำงานด้วย หรือว่าอยู่ในบริเวณชุมชน เอ๊ะ เราจะไปติดจากเขาหรือเปล่า อันนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าคนจะติดต่อถึงกันนะคะ คราวนี้มาดูพาหะค่ะ พาหะของสัตว์ที่เกิดขึ้นเนี่ย โรคแอนแทรกเนี่ยเกิดจากตัวอะไรได้บ้าง โรคแอนแทรกนะคะ ก็จะเกิดจากสัตว์ดังนี้เลยค่ะ โคค่ะ กระบือ อ่ะ มีแพะ มีแกะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่มีเปอร์เซ็นต์สูงเลยแหละ ที่เกิดโรคแอนแทรก แล้วก็จะมักพบว่าใครที่ทำงานใกล้ชิด หรือว่าเลี้ยงไว้ที่บ้าน เวลาเกิดโรคก็จะมีสัตว์เหล่านี้เนี่ยตัวเด่นเลยนะคะ สี่ตัวนี้ก็จะอยู่ จะอยู่ เอ่อ เกิดโรคขึ้นมานะคะ คราวนี้อาการของสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้หรือว่าสัตว์ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ว่ามีความเสี่ยงว่าจะเป็นโรคแอนแทรกซ์เขามีอาการอย่างไรบ้าง อาการตามนี้นะคะ อาการของสัตว์ที่ติดเชื้อเนี่ยเขาจะมีไข้ค่ะ ลักษณะของสัตว์ที่มีไข้ก็คือสัตว์เขาจะซึมนะคะ จะปกติ ปกติเขาจะมีความแบบร่าเริงเนาะ ก็จะไม่เหมือนเดิม จะซึมขึ้น พอซึมแล้วมีไข้ก็จะไม่กินอาหารที่เราให้อาหารเขาไปนะคะ ไม่กินอาหารซึม และหลังจากนั้นค่ะ พอทิ้งระยะเวลาไว้เนี่ย ก็คือสัตว์จะเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยนะคะ บางครั้งเวลาบางทีอะสัตว์เขาป่วยเขาเป็นโรคเนี่ย บางครั้งเราตรวจสอบได้นะ ว่าสัตว์เนี้ยป่วยจากโรคอะไร นะคะ สัตวแพทย์เข้ามาตรวจหรือว่าไปหาตามอำเภออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะตรวจได้ว่าเป็นโรคอะไร แต่ว่าโรคแอนแทรกซ์ค่ะ อยู่ดีๆก็ป่วย ป่วยแล้วก็ซึม ซึมแล้วก็ไม่ทานอะไร ให้สังเกตสัตว์ที่เลี้ยงเอาไว้หรือว่าสัตว์ในชุมชนให้ดีนะคะ ถ้าป่วยซึมไม่รับประทานอาหารไม่กินอะไรเลยนะคะ แล้วอยู่ดีๆเกิดจากการเสียชีวิตโดยที่ไม่ทราบสาเหตุให้สันนิษฐานว่าเป็นโรคแอนแทรกซ์นะคะ อ่า เรื่องของการแพร่เชื้อ การติดเชื้อแล้วก็ช่องทางการแพร่เชื้อค่ะ อันแรกคือเรื่องของการสัมผัสนะ คนเราเนี่ยไปสัมผัสสัตว์ สัมผัสอย่างไร สัมผัสก็คือบางทีเนี่ยโคกระบือค่ะ ก็คือเลี้ยงไว้เพื่อการพาณิชย์ใช่ไหมคุณผู้ชม ก็จะต้องมีการชำแหละการฆ่าอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ หากว่ามีการชำแหละสัตว์ที่ป่วย เขาป่วยแต่บางทีเราไม่รู้ เขาป่วยละ แล้วเขาก็ตายแล้วเราก็มีการชำแหละสัตว์ตรงนี้ค่ะ เชื้อเนี่ยค่ะ จะเข้าสู่ร่างกายของบุคคลผู้นั้นนะคะ โดยที่บุคคลผู้นั้นจะต้องมีอะไร มีบาดแผลนะคะ เขาปก ถ้าผิวปกติเนี่ยจะค่อนข้างที่จะปลอดภัยนะคะ แต่ว่าผิวของผู้ที่ทำการชำแหละสัตว์นะ บางคนอาจจะทำอาชีพเนาะ อาชีพชำแหละนะคะ โรงฆ่าสัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่าสัตว์ที่เลี้ยงไว้ใน ในบ้านของเราแล้วป่วยตายแล้วเรามีในเรื่องของน้ำเลือดน้ำเหลืองแล้วออกมาสัมผัสกับผิวของเราที่เรามีบาดแผลด้วย อันนี้แหละค่ะอันตรายนะคะ เขาจะเข้าสู่ร่างกายโดยทางผิวหนังแบบนี้เลยนะคะ ผ่านทางบาดแผลของเรา ก็จะเริ่มจากอาการที่เราเห็นได้ชัดเจน ถ้ามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ เชื้อเข้าไปปุ๊บ คนจะเกิดขึ้นก็คือดังนี้ หนึ่ง คนจะมีตุ่มค่ะ ตุ่มจะเริ่มขึ้น ลักษณะของตุ่มที่เกิดขึ้นจะเป็นไม่เหมือนไม่เหมือนยุงกัดนะ ยุงกัดจะเป็น เอ่อ แมลงกัดจะเป็นนูนๆแดงๆใช่ไหมคะ แต่โรคนี้จะเป็นตุ่มน้ำใส ตุ่มน้ำใส ที่นูนขึ้นมานะคะ มองเห็นได้ชัด และบริเวณแผลของตุ่มน้ำใส เมื่อเกิดตุ่มน้ำใสขึ้นมาแล้ว แตกจะกลายเป็นแผล และแผลจะมีสีดำ ลักษณะเป็น เอ่อตุ่มใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็มีการแตกของตุ่มแล้วแผลเป็นลักษณะขอบดำข้างในดำ อ่า แล้วแผลนี้นะคะ อาจมีสิทธิ์ลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดของคนที่เป็นด้วยนะคะ ถ้ารักษาไม่ทันจะเกิดภาวะโลหิตเป็นพิษและถึงแก่ความตายได้นะคะ อาจจะเสียชีวิตได้ นี่คือจากการแค่สัมผัสนะคะ เชื้อเข้าสู่ร่างกายโดยผิวหนังนะคะ คุณผู้ชม สองค่ะเรื่องของการรับประทาน การรับประทานเนี่ยคือแพะแกะเนาะ บางทีก็เป็นอาหารด้วย โคกระบือนะคะ ก็เป็นอาหารเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งการที่เรารับประทานนะคะ สัตว์ที่เป็นพาหะอย่างสี่ชนิดนี้เข้าไปโดยที่ไม่ทราบว่าเป็นโรคแอนแทรกซ์แล้วเสียชีวิตไป แล้วเรานำมาทำเป็นอาหารนะคุณผู้ชมคะ อันนี้ก็มีโอกาสนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่ออกมาแล้ว แล้วทานแบบไหน ทานจากเนื้อสัตว์ป่วยที่ดิบ ทานดิบนะคะ ก็มีหลายอาหารหลายจานเนาะที่เวลารับประทานแล้วก็ทานแบบดิบๆมันอร่อยอะแต่บางทีมาจากสัตว์ที่เป็นโรคแอนแทรกก็จะทำให้เราได้รับเชื้อเข้าไปในร่างกาย หรือปรุงแต่ว่าปรุงไม่สุก อันนี้ก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเนาะอาหารทานเนี่ยจะต้องปรุงให้สุกสะอาดสดร้อน เราจะไม่รับประทานอาหารดิบนะคะ แล้วก็ไม่รับประทานอาหารที่ปรุงแบบสุกๆดิบๆนะคะ เพราะว่าแน่นอนว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นโรคแอนแทรกซ์นี้แหละ หรือว่าเรื่องอื่นด้วยนะคะ โรคอื่นที่มาจากสัตว์ที่เป็นพาหะก็อันตรายเช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้พอเรารับประทานอาหารขึ้นไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะ อาการที่เกิดขึ้นค่ะ อาการที่เราจะเห็นได้ชัดนะคะ ถ้าเราติดเชื้อของโรคแอนแทรกซ์นะคะ นี่คืออาการไข้สูง จากการทานนะ เมื่อกี้ถ้าเกิดสัมผัสผิวหนังจะเป็นตุ่มนะคะ ตุ่มใสๆเนาะ อันนี้ก็จะมีอาการไข้สูงก่อน ปวดท้องค่ะ คลื่นไส้อาเจียน ลักษณะอาการจะเหมือนของอาการอาหารเป็นพิษเลยนะคะ ไข้มีไข้ปวดท้องหนาวๆร้อนๆ คลื่นไส้อาเจียนนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าอะอาหารเป็นพิษหรือเปล่า ทางที่ดีนะคะ พบแพทย์นะคะ หรือว่ารักษาค่ะ เนื่องจากว่าถ้าไม่รักษานะคะ เชื้อถ้าเรารับเชื้อแอนแทรกซ์เข้าไปในร่างกายค่ะ เชื้อจะลุกลามเข้าสู่กระแสเลือดนะคุณผู้ชมคะ และนั่นคือการทำให้เราเสียชีวิตได้ นี่คือเกิดจากการรับประทานค่ะ ต่อมาอันนี้พบน้อย แต่ถามว่าพบไหม ก็พบนะคะ นั่นคือการหายใจ การหายใจนำเชื้อเข้าไปในร่างกายจากสปอร์ของสัตว์ที่ตายแล้ว เนี่ยค่ะ หายใจเอาสปอร์เข้าไปจากบริเวณ ไม่ได้ไปอยู่ใกล้นะ บางทีอยู่ไกลแต่อยู่ในบริเวณที่มีสัตว์ป่วยหรือตายจากโรคแอนแทรกซ์นะอาการนะคะก็เช่นเดียวกันเลยนะคะ พอเราหายใจเข้าไปแล้วเนี่ยลักษณะของอาการก็จะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจอ่ะคุณผู้ชมก็จะมีไข้ค่ะ ปวดเมื่อยไอ หายใจลำบากนี่หน้าเขียวด้วย หน้าเขียวไอเนาะไอหายใจลำบาก ลักษณะของอาการที่เวลาใครป่วยหรือว่าเป็นโรคจากทางเดินหายใจ ระบบหายใจต่างๆนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเมื่อรับเชื้อเข้าไปแล้วไม่รักษารักษาไม่ทันนะคะ ก็จะทำให้ระบบหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตในที่สุด อันตรายนะคุณผู้ชมถามว่าพบ พบได้น้อยอ่ะจากการหายใจแต่ถามว่าพบไหมก็พบ เพราะฉะนั้นในบริเวณที่เกิด การแพร่ระบาดของโรคนะคะ ถ้าใครทำงานนะคะ หรือว่าอยู่บริเวณใกล้เคียงนะคะ แน่นอนค่ะ อนามัยในบริเวณนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ หน้ากากต้องใส่นะคะ แล้วก็เรื่องของการเข้าไปอยู่ในบริเวณนั้นบางทีหลีกเลี่ยงได้ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง นี่เลยวิธีการป้องกันนะคะ โรคแอนแทรกซ์ป้องกันได้ไหม ป้องกันได้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ถ้าเราทำงานในลักษณะของงานที่จะต้องสัมผัสสัตว์ที่ตายแล้ว มันก็มีความเสี่ยงเนาะ เพราะบางทีเนี่ยเราก็ไม่รู้แหละว่าสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยเขาเสียชีวิตแบบว่าเป็นโรคหรือว่าเสียชีวิตแบบปกติที่จะกลายมาเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นค่ะ การที่เราป้องกันตัวของเราเองก็คือใส่ถุงมือขณะที่ชำแหละเนื้อสัตว์หรือว่าปรุงเนื้อสัตว์นะคะ ก็จะช่วยป้องกันได้ หากเรามีบาดแผลก็จะไม่เข้าเพราะว่ามีถุงมือนะคะ สองค่ะ ล้างมือให้สะอาดหลังจากที่สัมผัสสัตว์นะคะ สาม ปรุงอาหารให้สุกเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากเชื้อที่เกิดขึ้นนะคะ และอันสุดท้ายค่ะ เลือกซื้อเนื้อสัตว์จากแหล่ง ที่เชื่อถือได้นะคะ บางครั้งก็จะอยู่บริเวณแบบบางทีนะเราไปซื้อของตามตลาดแล้วก็เราก็ไม่รู้ที่มาที่ไปของเนื้อสัตว์นะคะ บางทีเนี่ยการเลือกซื้อแหล่งอาหารของเรา การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ในแหล่งที่เชื่อถือได้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางรอดนะคะ ในการปลอดภัยจากโรคแอนแทรกซ์ด้วย แต่ ถ้าสงสัยว่าติดเชื้อแล้วหรือยัง หรือว่าเอ๊ะมีลักษณะของการปฏิบัติตนที่ทำให้เข้าข่ายว่าอาจจะติดเชื้อนะคะ โรคแอนแทรกซ์นะคะเราต้องทำอะไรบ้าง หากมีอาการผิดปกตินะคะ ก็ให้รีบพบแพทย์ทันทีนะคะ ถามว่าโรคนี้รักษาหายไหม รักษาหายได้ด้วยยาปฏิชีวนะนะคะ และที่สำคัญค่ะ ถ้าเรามีประวัติสัมผัสเชื้อ แต่ว่ายังไม่ป่วย แต่เคยมีประวัติไปสัมผัสเชื้อแล้ว แต่ยังไม่ได้มีอาการอะไรเลย ยังไม่ทันได้ป่วยนะ คุณผู้ชมค่ะ แพทย์จะพิจารณาในเรื่องของการให้ยาป้องกันเราอ่าก็ครอบคลุมนะ คุณผู้ชมค่ะ ครอบคลุมเลยนะคะ สำหรับการดูแลรักษาตัวเองเบื้องต้น แล้วก็การป้องกัน แต่ถ้าใครสนใจสงสัยสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ แล้วก็แบบว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลได้นะคะ คุณผู้ชมค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค อันนี้โทรฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ หนึ่งสี่สองสอง สอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคแอนแทรกซ์เนี่ยแหละ หรือว่าโรคอื่นๆนะคะ กรมควบคุมโรคสามารถตอบคำถามได้นะคะ นี่ก็เป็นเรื่องของเอ่อความวิตกกังวลเนาะของประชาชนหลายๆท่านเลยที่กำลังกังวลว่าข่าวที่ได้รับมาเนี่ยว่ามีการระบาดเนี่ยระบาดคนสู่คนหรือไม่ต้องบอกว่าไม่มีการระบาดไม่ได้ติดเชื้อจากคนสู่คนนะคะ เป็นการติดเชื้อโรคแอนแทรกซ์จากสัตว์สู่คนเท่านั้น แต่ว่ามีวิธีป้องกันและมีวิธีการรักษาค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะกลับมากับคนคุยข่าวค่ะ
พี่ครับพี่ครับพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบไปเช็คเครดิตบูโรไปส่งผมหน่อย
นุ่มนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ฮะ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐ แอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็ว ง่าย ครบ จบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
ยังอยู่กับคนคุยข่าวนะคะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้มาดูเรื่องอาหารกันบ้างนะคะนี่ค่ะแตงโมค่ะสีหวานสวยฉ่ำน่ารับประทานค่ะแตงโมเกาะสุกรเมื่อก่อนนะเรียกกันว่าเกาะหมูนะคะของจังหวัดตรังค่ะตอนนี้เป็นเกาะสุกรนะคะแตงโมนี้ดีอย่างไรแตงโมนี้ได้รับในเรื่องของ จี ไอ นะคะสินค้าที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์นะคะเป็นแตงโม จี ไอ ตัวแรกของประเทศไทยเลยที่สร้างรายได้มากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทโอ้โห แตงโมที่ไหนก็ไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมคะแตงโมนี้นะคะต้องบอกว่าทางกระทรวงพาณิชย์นะคะโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนแตงโมเกาะสุกรแตงโมอยู่ไหนแตงโมอยู่ข้างหลังแตงโมเกาะสุกรนี้นะคะซึ่งให้กลายเป็นสินค้า จี ไอ ก็คือสิ่งที่บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ลำดับที่สี่ของจังหวัดตรังก่อนหน้านี้จังหวัดตรังเขามีมาแล้วสามอย่างนะคะถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นหมูย่างเมืองตรังนะคะจะมีพริกไทยเมืองตรังอีกอันหนึ่งจำไม่ได้นะคะอันนี้เป็นตัวที่สี่ละนะคะเป็นสินค้า จี ไอ ของจังหวัดตรังที่ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนนะคะแตงโมเกาะสุกรแล้วเขาจะบอกว่ามีความอร่อยมากเนื่องจากว่าลักษณะเด่นของแตงโมเกาะสุกรนะคะไม่เหมือนที่อื่นเลยคือหนึ่ง ลักษณะของเปลือกของแตงโมค่ะเขามีสีที่อ่อนกว่าแตงโมอื่นๆที่ปลูกในพื้นที่ในบริเวณนั้นนะคะพันธุ์เดียวกันนั่นแหละถ้าปลูกที่เกาะสุกรเนี่ยจะมีเปลือกที่สีอ่อนทำให้เห็นลวดลายบนเปลือกเนี่ยชัดเจนลายสวยงามนะคะแต่ถ้าพันธุ์นี้ไปปลูกที่อื่นที่ไม่ใช่เกาะสุกรลวดลายบนเปลือกไม่ได้ชัดเจนอ่าอันนี้ความต่างนะคะเห็นลายนะคะสองค่ะในเรื่องของนี่รูปรสกลิ่นเสียงนะคะแตงโมเนี่ยมีทั้งเนื้อแดงแตงโมเนื้อส้มนะคะแล้วก็แตงโมเนื้อสีเหลืองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเห็นว่าแตงโมเกาะสุกรบอกโอ้ยนี่สีแดงอันนี้สีส้มอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้นะคือเขามีทั้งเนื้อแดงเนื้อส้มเนื้อเหลืองเลยนะคะลักษณะของรสชาติเนี่ยต้องบอกว่ารสชาติที่หวานตามธรรมชาติค่ะรวมถึงเนื้อละเอียดแล้วก็กรอบมากๆด้วยนะคะ ในพื้นที่เกาะสุกรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเกาะหมูหรือเกาะสุกรในพื้นที่จังหวัดตรังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ปลูกแตงโมบนนานะคะนักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปท่องเที่ยวได้มีทั้งพื้นที่ป่าโกงกางนะคะมีทั้งพื้นที่ท่องเที่ยวต่างๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ไปเที่ยวแล้วก็เลือกซื้อก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของนักท่องเที่ยวที่สามารถเลือกซื้อแตงโมได้ถึงแปลงเพาะปลูกเลยทีเดียวนะคะ ที่แตงโมเกาะสุกรมีความประทับใจในเรื่องของชื่อเสียงการท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะพอไปท่องเที่ยวด้วยซื้อแตงโมด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องบอกนะคะว่าเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงการสร้างรายได้ทำให้แตงโมเกาะสุกรเนี่ยช่วยในเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะปาไปแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทต่อปีถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นนะท่านใดอยากที่จะ ชิมนะคะแตงโมเกาะสุกรนะคะว่ารสชาติเนี่ยกรอบหวานเนื้อละเอียดขนาดไหนไปท่องเที่ยวกันได้ที่เกาะสุกรจังหวัดตรังสินค้า จี ไอ ชนิดที่สี่ของจังหวัดค่ะส่วนวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพบกันได้ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ